สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มา
ยิ้มเปื่อยๆ
กินข้าวนำกันเด้อ
<laughs> พอนาเป็นกินยายหนิงพาชิมพี่น้องคะมาเด้อ
ปลาหน่อยมันหมดติ
ตำมะกอเฮิม ต้มไข่ ปลาส้มของฝาก ปั่นหลายก็ได้แล้ว มันหลายด้วย
แบ่งข้าวกัน
มาเด้อจ้ะ
แบ่งข้าว
มีมะกอกด้วย ว่าสิฟานหมด <coughs> กินบ่เบิด มาจากสระแก้ว
นี่นะ
น้องเนยคนสวย บอกมาใหม่เนาะ
เอาใหม่ไปหา
แกงถ้วยหนึ่ง หม้อหนึ่ง ต้มกินกับตำส้ม
เนาะ บอกเป็นมาก่อน
อื่นเขาก็คอหักคอแหนพี่น้องเอ้ย เป็นได้ เป็นนำเฒ่านำแก่นำสังขาร มื้อหนึ่งกับปั่นเขา
ส้มจืดปะ
ส้มบ่โดน
เนาะ บ่ตายเลย
ไข่มันเป็นต้ม อันนี้นะ เจ้ายกเป็นผืนห้วยมา ไข่บักตุ้ม ย่างบักตุ้ม ยายหนิงมักสุกๆ อ่อนอยู่ดีจ้ะ ส้มพอดี พอดีแซ่บ นี่ตำบักพริกแห้งพี่น้อง ไข่แดง น้อยนั่น
ยางบักตูมจ้ะ
น้อยนั่นยกไปมั่มสิเฮียเนาะ
มันยางบักตูมแล้วรุ่นนี้ ยางบักต่อย โอ้โอ้โอ้ สีฟ้า ปลาส้ม
แซ่บบ่
ใช่ได้
แล้วเอาใส่ด้วยเขา ปอกมาใหม่
ใช่ได้ใช่ได้ แซ่บบ่พอกินเด้ พอกิน
ไปยัง
หืม
ปอกปอก ปอกมันเลยมันก็เรียบร้อยดีเนาะพี่น้อง แต่มันจะบ่แซ่บ ทั้งกินทั้งปอก
อืม
หวานดีบ่ หวานดีเนาะไหม แค่นี้ก็บ่คร้านต้มเลย ปอกมาเนี่ยก่อนเขาจะเอาเข้า เป็นยังไงขอผ้า
หืม
ผ้า
เดี๋ยวค่อยไปซัก มันบ่ตกหรอกมั้ง
ได้แขนเฮา มาปั่นคำหน่อยซะก่อน
หืม
อย่ามาคำใหญ่
อ๋อ
มันบ่มีมือถือด้วยจ้ะ
บ่มีมือถือคุณนะอยู่ <laughs> มือถือ
ปั่นก็ปั่นค่ะปั่นแน่เนาะ คันมองหยังก็มันสิได้บ่ ฮะ
หืม
คันมองยกคอขึ้นได้บ่เนี่ย
อืม ยังไงไม่เป็นไร
มันสิเหี่ยบ่ เนาะพี่น้อง ปอกหน่อไม้ให้กัน อ่อนดีครับ เข้ามาบัดนี้ บ่อ่อนไหม
ปั้นให้แล้วเนี่ย
บีบจนว่าแน่นนะพี่น้องยายหนิงบ่มักเลยจ้ะ
ปั้นปางกะกี้พุ่นน่ะ
เออ หยอบหลายมันก็เสีย
ว่าข้าวเหนียวปั้นแก้มขึ้นนะ
เขามันอ่อนอยู่แล้วเนาะ
แกนบ่แกนดิใส่หัวหมาของเองพุ่นน่ะ กินได้ไหมกินบ่เมื่อยคอ
อืม
เนาะ
ลองมา คือจังนกกระบากินง่ายไหม
ก็บางอ่ะปากเสือเว้ย มันยังไงก็ว่า ไม่ใช่แดดคือฝน
จับ ซ้อมเบิง บรรยากาศของการจะซักผ้า
จกเลย ยกกระดีขึ้นกันนะ
ทางเจ้า เฮ็ดลงเลยค่ะ
ใหม่จากรถใหม่จากรถสดจากกอ <laughs> ใหม่จากรถสดจากทะเล
ไม่จากสวน สดจากกอง
เขาเจ้าว่าเดี๋ยวบ่ได้เงียบจะเลย
เอาอันนั้นทะเลเนาะ
เขาเจ้าไปขาย ของทะเล
นี่เนาะมัน
ใหม่จากรถสดจากทะเล เรายกทะเลมาถึงหน้าบ้านคุณแล้วนะ <laughs> ว่า
ซื้อปลาทู
ว่าจะเหลือน้ำทะเลอยู่หน้าบ้าน
ถือกระคุไป
<laughs>
เอาปลาทูโลหนึ่ง เขาก็เลยหยิบปลาทูตายให้เอาแม่ว่าเสียกระคุมาขังแม่เอาซะนะ
อืม ว่าสดสดจากทะเลนะ
พี่แกงว่าเปิดที่นี่แล้วเนาะ
อืม
คือว่าซื้อของแล้วเปิดที่นี่นะ
อืม
เอาไปเปิดบ้านได้บ่นะ ก็สินี้เลยเนาะพี่น้อง เพิ่งไปพักกันว่า ปลาหยังนอน
ปลาตะเพียน
ก้างหลาย
ส่วนมากเขาเจ้าคือเอาปลาตะเพียนเฮ็ด เขาจะบ่เอาปลา นิลไปซั่น แนวมันบ่มีก้างหลาย
ยำต้องระวัง ปลาสวาย
ปลาสวายมี ปลาส้มปลาสวายก็มีอยู่
เดี๋ยว
แจ่วดีกินทางน้ำแจ่
มันเฮ็ดบาปผู้เฒ่า ผู้เฒ่าน้อย ใครยกไปเนาะ หลายปันแล้วพี่น้อง แม่เราเฮ็ด น้องเนย ว่าบ่ทันได้ขายเท่าปานเนี้ย ตลาดก็จักจังเนาะ เอาแล้ว เดี๋ยวจักน้องปอมเบิดแล้วเนี่ย กินได้ มันๆ เลยเนี่ย
เอาปุ๋ยไปใส่นั่นเนี่ย
แต่ว่าต้องระวังก้างน้อง สากได้สากยำกับย่านก้าง อ่อนๆ นะ
อ่อนนิดเดียว ก้าง
ระวัง ระวัง ดูดีๆมีรางวัล เพิ่นว่า เนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ เมนูบ้านๆ ของพี่น้องที่อยู่แดนไกล เขาสงสารอยู่ มันจะคำหน่อยๆนะเนาะ
บอกคำหน่อยๆนะ
พี่น้อง
<laughs> บอกคำหน่อยๆเนี่ย กินกันเขาเลย
ย่านอ้วน
กินหลายสิอ้วน กินหน่อยจ่อยลง
เบิดแม่นบ่ หน่อไม้ก็เบิด
มา
ปลาอันนี้บ่ ครับคุณ
ครับคุณ แซ่บ หน่อไม้ก็หมดแล้ว
อีกอาทิตย์หนึ่งสิได้บ่
งานค่อยไปเก็บอีก
มันกำลังขึ้นซ้ำนี่แหละจ้ะ
แล้วเอาปุ๋ยไปใส่ให้มันโป่ง
ฝน ถ้าฝนลงเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ให้กำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิป ติชมนะคะ อันใดที่มันบ่ถืกอกถืกใจก็ขอโทษขออภัย <laughs> กินแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็กินพี่น้องค่ะ ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า นี่ค่ะ